คืนดีกับร่างกายก่อนคุณจะเบิร์นเอาท์วิธีฟังเสียงร่างกาย และคืนพลังให้ร่างกายและจิตใจ แล้วร่างกายจะกลับมารักคุณ เหนื่อยไหมครับ หมดแรงหรือเปล่า ถ้าวันนี้ร่างกายคุณกำลังส่งเสียงร้องบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ คลิปนี้คือคำตอบที่คุณต้องฟัง เพราะคุณกำลังจะค้นพบวิธีที่จะฟังเสียงร่างกาย และวิธีกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีพลัง และมีความสุขอีกครั้ง อย่ารอให้สายเกินไป มาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน ผมเชื่อว่าวันนี้มีหลายคนกำลังใช้ชีวิตแบบที่รู้สึกเหนื่อยล้า หมดแรง หรือแม้กระทั่งเจ็บป่วยใช่ไหมครับ บางทีเราก็สงสัยว่าทำไมร่างกายของเราถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมเราถึงรู้สึกหมดพลังงานอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังฝืนตัวเองอยู่ครับ เราอยู่ในยุคที่โลกหมุนเร็ว เราถูกสอนให้ต้องเก่ง ต้องแกร่ง ต้องสู้ ต้องอดทน และต้องพยายามให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ จนบางครั้งเราลืมฟังเสียงที่สำคัญที่สุด นั่นคือเสียงจากร่างกายและจิตใจของเราเอง เรามักจะผลักดันตัวเองไปข้างหน้า โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังเดินข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปไกลแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าร่างกายของเราก็เหมือนกับรถยนต์คันหนึ่งที่ต้องการการดูแล เติมน้ำมัน ตรวจเช็คสภาพ และให้มันได้พักบ้าง แต่เรากลับขับมันด้วยความเร็วสูงตลอดเวลา ไม่เคยจอดพัก ไม่เคยเติมเชื้อเพลิงที่ดีพอ สุดท้ายแล้วรถคันนั้นก็ต้องพังลงใช่ไหมครับ ร่างกายของเราก็เช่นกัน เมื่อเราฝืนมันซ้ำๆทั้งทางกายและทางใจ ในที่สุดมันก็จะส่งสัญญาณบางอย่างออกมา เพื่อบอกเราว่าไม่ไหวแล้วนะ และสัญญาณที่ว่านี้คืออะไรบ้างล่ะครับ ลองสังเกตตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับ สัญญาณทางกายภาพ 1. คุณมีอาการปวดเมื่อยตามตัวโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนหรือไม่ เช่น ปวดหลัง ปวดคอ ปวดไหล่เรื้อรัง ทั้งที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนัก หรือไม่ได้ยกของหนัก 2. คุณรู้สึกอ่อนเพลีย หมดแรงอยู่ตลอดเวลา แม้จะนอนเยอะแล้วก็ตาม ตื่นเช้ามาก็ไม่สดชื่น อยากนอนต่ออีกสักพัก หรือรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในตัวหมดลงตั้งแต่ยังไม่ทันจะเริ่มวันด้วยซ้ำ 3. ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลงหรือเปล่า คุณป่วยบ่อยขึ้น ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เป็นหวัดไม่สบายบ่อยๆ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นขนาดนี้ 4. ปัญหาเรื่องการขับถ่าย ท้องผูก ท้องเสียบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งอาการกรดไหลย้อน ปวดท้อง ทั้งที่ไม่ได้ทานอาหารแปลกๆ 5. ผิวพรรณหมองคล้ำ ไม่สดใส มีปัญหาสิวขึ้นบ่อยๆ หรือผมร่วงมากกว่าปกติ สัญญาณทางอารมณ์และจิตใจ 1. คุณรู้สึกหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย หรือแม้กระทั่งรู้สึกเศร้าโดยไม่มีสาเหตุบ่อยๆ หรือเปล่า 2. คุณนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คิดมากก่อนนอน หรือตื่นกลางคืนแล้วหลับต่อยาก 3. คุณขาดแรงบันดาลใจ ไม่มี passion ในสิ่งที่เคยทำ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายไปเสียทุกอย่าง 4. คุณมีความกังวล ความเครียดสะสม รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมากดดันอยู่ตลอดเวลา 5. ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง เพราะอารมณ์ของคุณไม่คงที่ ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้หลายข้อไม่ต้องกังวลไปนะครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และนี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากร่างกายที่พยายามบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้วนะ ที่จะต้องหันกลับมาดูแลกันบ้าง แล้วเราจะกลับมาคืนดีกับร่างกายได้อย่างไร เราจะฟื้นฟูพลังงานที่หายไปได้อย่างไร ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่การทำอะไรที่หักโหม หรือเร่งรัดให้ได้ผลลัพธ์ในชั่วข้ามคืนนะครับ มันคือการกลับมาเข้าใจธรรมชาติของตัวเราเอง และคืนสมดุลให้มันด้วยความอ่อนโยน ความเมตตา และความสม่ำเสมอ 1. ฟังเสียงร่างกายอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการหยุดแล้วฟังเสียงจากร่างกายและจิตใจของเราให้มากขึ้นครับ ลองใช้เวลาสัก 5 ถึง 10 นาทีในแต่ละวัน อยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ ลองสังเกตว่าตอนนี้ร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร มีตรงไหนปวด ตรงไหนตึงไหม จิตใจของคุณเป็นอย่างไร กำลังรู้สึกอะไรอยู่ การรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะเมื่อเราเข้าใจเราก็จะดูแลมันได้ตรงจุด 2. พักผ่อนให้เพียงพอและมีคุณภาพ การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นการซ่อมแซมและฟื้นฟูร่างกายอย่างล้ำลึกนะครับ หากคุณนอนไม่พอหรือนอนไม่มีคุณภาพ ลองปรับพฤติกรรมการนอนดูครับ เข้านอนให้เป็นเวลา ตื่นให้เป็นเวลา พยายามสร้างบรรยากาศในห้องนอนให้สงบ มืดและเย็นสบาย งดการเล่นมือถือ1 ชั่วโมงก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอจะรบกวนการหลั่งสารเมลาโทนินที่ช่วยในการนอนหลับครับ การพักผ่อนที่เพียงพอ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ร่างกายของคุณกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง 3. เติมพลังด้วยอาหารที่ดีและน้ำสะอาด คุณกินอะไรเข้าไป ร่างกายของคุณก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ลองหันมาใส่ใจอาหารที่เรากินให้มากขึ้น เลือกทานอาหารที่สดใหม่ มีประโยชน์ ลดอาหารแปรรูป อาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือไขมันทรานส์ สิ่งเหล่านี้จะไปทำร้ายร่างกายของเราในระยะยาว และอย่าลืมดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอในแต่ละวัน น้ำคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ระบบต่างๆ ในร่างกายทำงานได้อย่างราบรื่น ลองให้รางวัลตัวเองด้วยการเลือกสิ่งดีๆ เข้าสู่ร่างกายดูนะครับ 4. เคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องออกกำลังกายหนักจนหอบหรือวิ่งมาราธอนทุกวันครับ แค่ขยับร่างกายให้สม่ำเสมอ เช่นเดินเล่นเบาๆ โยคะ ยืดเส้นยืดสาย หรือแม้แต่การลุกขึ้นมาเดินบ้างในระหว่างวัน สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อได้ทำงาน และเลือดลมไหลเวียนดีขึ้น การเคลื่อนไหวเบาๆแต่สม่ำเสมอ จะช่วยให้ร่างกายของคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยไม่เป็นการฝืนจนเกินไป 5. ฝึกจัดการกับความเครียดและอารมณ์ด้านลบ ความเครียดคือตัวการสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ ลองหาวิธีจัดการกับความเครียดในแบบของคุณดูนะครับ เช่นการทำสมาธิ การหายใจเข้าลึกๆ การเขียนบันทึกระบายความรู้สึก การฟังเพลงผ่อนคลาย หรือการได้คุยกับคนที่คุณไว้ใจ การดูแลสุขภาพใจไม่แพ้สุขภาพกายนะครับ เพราะเมื่อใจสงบ ร่างกายก็สงบตามไปด้วย 6. เรียนรู้ที่จะปฏิเสธและปล่อยวาง บางครั้งการฝืนตัวเองก็มาจากการที่เราไม่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ หรือแบกรับภาระที่มากเกินไป ลองเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ในบางสถานการณ์ หรือปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การได้บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร และอนุญาตให้ตัวเองได้พักบ้าง จะเป็นเหมือนการปลดล็อกพันธนาการที่คุณสร้างขึ้นมาเอง 7. สร้างกิจวัตรแห่งความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน ชีวิตที่มีพลังและความสุขไม่ได้มาจากเรื่องยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากกิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวัน ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว สูดหายใจเข้าลึกๆ สัก 3 ครั้ง หรือเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณลงไปในสมุดบันทึก ในช่วงกลางวันอาจจะพักดื่มชาโปรดสักแก้ว หรือเดินเล่นรอบๆออฟฟิศสัก 10 นาที ก่อนนอนอาจจะอ่านหนังสือดีๆ สักหน้า หรือฟังเพลงสบายๆ สักเพลง การสะสมความสุขเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะค่อยๆ สร้างพลังงานบวกให้คุณตลอดทั้งวัน 8. เชื่อในพลังแห่งการเยียวยาจากภายใน ร่างกายของเรามีกลไกการเยียวยาตัวเองที่น่าอัศจรรย์ครับ หน้าที่ของเราคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ให้ร่างกายได้ทำงานของมันอย่างเต็มที่ เมื่อคุณหยุดฝืนและเริ่มดูแลตัวเอง ด้วยความรัก ความเข้าใจ ร่างกายก็จะค่อยๆ ฟื้นฟู และกลับมารักคุณอีกครั้งอย่างแน่นอน จำไว้นะครับว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการรักตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเองได้ดีพอ คุณก็จะสามารถรักและดูแลคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่อีกด้วยครับ ชีวิตนี้เป็นของเรา ใช้ชีวิตให้มีความสุข และกลับมารักร่างกายที่แท้จริงของคุณนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ